ถ้าเป็นเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับพลเรือนโดยเฉพาะพวกสะพานหรือแม้แต่ถนนเนี่ยมันจะมีการเอาภาพเนี่ยมาโชว์แต่ถ้าหากว่ามีการเข้าไปบอมเป้าหมายทางทหารภาพเนี่ยเงียบกริบท่านผู้ชมครับเขมรมันไม่กล้าโชว์ฮะแต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยกล้าโชว์
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวนะครับมารายงานเหมือนเดิมนะครับก็เป็นข่าวประจำวันที่16เดือนธันวาคมนะครับก็ย่างก้าวเข้าสู่วันที่9ของการปฏิบัติการทางทหารสิ่งที่กองทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่1แล้วก็กองทัพภาคที่2เนี่ยได้มีการรายงาน ที่เกี่ยวข้องกับความเสียหาย ในด้านยุทโธปกรณ์ในฝ่ายกัมพูชานะครับสิ่งหนึ่งที่ ทำให้คนไทยเราเนี่ยอาจจะช็อกนะครับก็คือว่า ปฏิบัติการทางทหารนะครับตลอด8วันที่ผ่านมานี้นะฮะ กองทัพเนี่ยได้มีการเข้าไปพิสูจน์ทราบเป้าที่มันถูกทำลายชัดเจนนะฮะ ก็คือเรื่องของจรวดหลายลำกล้อง BM21 มันได้มีการถูกทำลายไปเพียงแค่1เป้าหมายเท่านั้น หลังจากที่เราเองเนี่ยก็ได้รับทราบข่าวที่มาจากแนวหน้าครับบอกว่ามันน่าจะไปถึง5กันแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ดีท่านผู้ชมครับเราก็ต้องใช้ข้อมูลของกองทัพเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องยืนยัน และก็สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราต้องการจะกล่าวก็คือว่า มันโดนทำลายน้อยไปหน่อยท่านผู้ชมครับ คือมันน้อยมากเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าวัดกันแล้วนะไม่น่าจะถึง 10% นะฮะสำหรับจรวดหลายลำกล้องที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขามีฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปฏิบัติการทางทหารทั้ง8วันนะครับเรามองว่ามันน่าจะมีมากกว่านั้นนะฮะแต่ว่าเราก็ยังมองอีกมุมหนึ่งนะ อย่างพวกจรวดหลายลำกล้องเนี่ยท่านผู้ชมทั้ง PSL 81นะฮะหรือจะเป็น Type 90B หรือ จะเป็น RM70 เนี่ย3รายการเนี่ยท่านผู้ชมครับไม่เคยมีการถูกรายงานว่ามันถูกพัง ตรงเนี้ยเราอาจจะมองว่ามันจะเป็นมุมมองในเชิงของการทูตระหว่างไทยกับจีนหรือไม่ ทีนี้หากว่าเราเนี่ยนะฮะมีการเข้าไปรายงานว่าเราสามารถเข้าไปบอมนะฮะจรวดหลายลำกล้อง Type PSL 81หรือเป็น Type 90เนี่ยอาจจะทำให้จีนเนี่ย ไม่พอใจก็ได้อันนี้เราคิดเองนะท่านผู้ชมในมุมมองของภาคประชาชนนะครับแต่ว่ารายงานที่กองทัพเนี่ยเขาบอกว่า BM21 มันถูกทำลายเนี่ยมันน้อยมากไงท่านผู้ชม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยความสามารถของเราเนี่ยสามารถที่จะไปตรวจค้นได้นะว่า BM21 เนี่ย มันอยู่ตรงไหนแต่ว่าความสามารถในการเข้าไปทำลายมันเนี่ยนะฮะยังคงเป็นข้อสงสัยอยู่ทีนี้สิ่งหนึ่งท่านผู้ชมครับอันนี้เราก็มองกันในแง่ของภาคประชาชนนะครับเรากำลังมองว่า หากว่า BM21 เนี่ยมันยังคงที่จะลั่นพวกจรวดนะเข้ามาใส่เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับพลเรือน โดยเฉพาะในฝั่งไทยแบบไม่เลือกเป้าแบบนี้ เราก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมนะฮะ ที่เครื่องบินแบบ F-16 จะมีการบินเข้าไปล่าเป้า บนพื้นที่น่านฟ้าของกัมพูชา โดยเฉพาะพวกจรวดหลายลำกล้องทั้งหลาย BM21 เป็นต้น ทีนี้อาวุธชนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับที่สามารถเข้าไปไล่ล่าได้เนี่ยนะฮะเรามองว่าน่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นรุ่นหนึ่งก็คือ AGM-65 Maverick ฮะ ขีปนาวุธแบบนี้กองทัพอากาศไทยก็มีใช้งานฮะแล้วก็สามารถนำมาติดตั้งในฝูงบินสายฟ้าได้ โดยเฉพาะฝูง 103 เพราะมันเคยมีรูปประจักษ์ชัดขึ้นมา และฝูงบินตรงเนี้ยก็เอาไว้สำหรับการโจมตีภาคพื้นดินโดยเฉพาะเราก็เลยมองว่าการล่าเป้านะฮะเช่นพวกจรวดหลายลำกล้องทั้งหลายเนี่ยที่เขมรเขามีนะฮะแล้วก็มีการซันโวเข้ามาฝ่ายไทยเนี่ยเรามองว่ามันน่าจะมีความชอบธรรมนะครับที่เครื่องบินแบบ F-16 ติด AGM-65 Maverick ครับมันต้องทำการบินล่วงลึกนะท่านผู้ชมเข้าไปในแผ่นดินของกัมพูชาแล้วก็มีการเข้าไปสอยเป้าหมายดังกล่าว ทีนี้ระยะการทำการของขีปนาวุธ AGM-65 Maverick เนี่ยนะครับมันก็มีระยะอยู่ที่ประมาณสัก 20 กิโลเมตรฮะทีนี้หากว่าจะมีการสอยเป้าหมายเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สอยได้นะหากว่าเรามีการสืบทราบเป้าว่า BM21 เนี่ยมันจอดอยู่ในที่โล่งหรือว่ามันจะมีการเคลื่อนที่ฮะไปตามท้องถนนเนี่ยท่านผู้ชมบางครั้งนะหากว่าเส้นทางการเดินของ BM21 เนี่ยมันเข้ามาในระยะของตัวขีปนาวุธ AGM-65 ครับมันน่าจะมีการสอยได้ หรือหากว่า BM21 นะฮะมันถอยห่างจากชายแดนเนี่ยไปสัก 30 กิโลเมตรนะ แล้วก็มีการซันโวเข้ามาเนี่ยตรงนี้ฮะ เครื่องบินของเราเนี่ยน่าจะมีการบินนะฮะลึกเข้าไปยังแผ่นดินของกัมพูชาประมาณสัก10กว่ากิโลเมตรท่านผู้ชมครับแล้วก็มีการเข้าไปล่าเป้าหมายเนี่ยเรามองว่ามันน่าจะกระทำได้ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นสิ่งใดท่านผู้ชมครับฝ่ายเขมรเนี่ยมันกำลังจ้องเราอยู่ฮะ มันกำลังจ้องว่าเราเนี่ยจะมีการส่งเครื่องบินครับล้ำน่านฟ้า และก็จะได้นำประเด็นนี้ครับไปฟ้องอเมริกา คือเราดูได้จากปฏิบัติการฮะในช่วง 3 วันต้นๆเนี่ยมันมีการปล่อยข่าวลือว่าเครื่องบินแบบ F-16 นะครับบินล่วงลึก น่านฟ้ากัมพูชาโดยเฉพาะที่ปอยเปตมันก็มีการไปเอาภาพลวงฮะท่านผู้ชมที่ เห็น F-16 เนี่ย กำลังบินเหนือพื้นที่ตึกนะฮะในปอยเปตแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาพจริงเนี่ยมันเป็น fake news ถึงขนาดที่สื่อกัมพูชานะครับมีการทำภาพกราฟิกว่าตอนเนี้ย F-16 นะครับมีการเข้าไปหย่อนไข่นะฮะในดินแดนลึกของกัมพูชาเนี่ย3จุดแล้วท่านผู้ชมครับเมื่อวานเนี่ยมีช่องเราช่องเดียวครับที่เอารายงานข่าวของกัมพูชาโดยเฉพาะที่มาจากกระทรวงกลาโหมนะมารายงานว่า F-16 นะครับมันบินเข้าไปใกล้กับจังหวัดเสียมราชครับแล้วก็มีการเข้าไปหย่อนนะฮะสะพานอูนีกซึ่งเป็นสะพานประวัติศาสตร์ของกัมพูชานะแต่ว่ารายงานที่มาจากกองทัพบอกว่า มันไม่มีนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการส่งเครื่องบินเข้าไปทำลายสะพานอูนีกคือถ้าหากว่ามันมีนะท่านผู้ชมมันก็จะมีภาพปรากฏให้เห็นเลยฮะในโซเชียลมีเดียของกัมพูชามันจับง่ายฮะถ้าเป็นเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับพลเรือนโดยเฉพาะพวกสะพานหรือแม้แต่ถนนเนี่ยมันจะมีการเอาภาพเนี่ยมาโชว์แต่ถ้าหากว่ามีการเข้าไปบอมเป้าหมายทางทหารภาพเนี่ยเงียบกริบท่านผู้ชมครับเขมรมันไม่กล้าโชว์ฮะแต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยกล้าโชว์ มันเป็นข้อยืนยันนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กัมพูชาเนี่ยมันกำลังจะฟ้องเรากับทรัมป์นะฮะ มันต้องการจะโยงว่า F-16 เนี่ยบินล่วงลึกน่านฟ้า เอาพวกไข่ฮะไปหย่อนใส่โรงเรียนใส่บ้านใส่สะพานใส่วัดโบราณสถานเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ฝั่งเขมรเนี่ยต้องการรายงานและมันก็มีการรายงานทุกวันท่านผู้ชมครับเพื่อต้องการให้โลกเนี่ยเห็นว่าเอ้ยฝ่ายไทยเนี่ยกระทำรุนแรงนะและมันก็มีคนไปงับเหยื่อนะอย่างฝรั่งเศสเนี่ยก็งับเหยื่อจีนก็งับเหยื่ออเมริกาเองบางครั้งก็งับเหยื่อเหมือนกัน แต่ว่าในทางลึกเนี่ยนะฮะเราก็น่าจะมีการพูดคุยครับกับมหาอำนาจทั้งจีนทั้งอเมริกาหรือแม้แต่ฝรั่งเศสว่าเป้าหมายที่เรามีการเข้าไปบอมนะฮะมันเป็นเป้าหมายทางทหารแล้วก็เป็นเส้นทางในการลำเลียงยุทธปัจจัยในการที่จะมาทำภาระสงครามกับในฝ่ายไทยตรงนี้ก็นำมาเสนอเป็นข่าวท่านผู้ชมครับ